จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครแอคชั่นแฟนตาซีของทางช่อง 3 กันบ้างนะครับเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะเคยดูตัวอย่างกันมาแล้วถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับก็ลอง search กันดูเลยนะครับผมพิภพหิมพานต์นะครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่นะแต่ว่าถ้า on air เนี่ยผมว่ากระแสเรื่อง CG เนี่ยน่าจะมานะเพราะว่า CG ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอาจจะมากลบกระแสมากู้หน้าให้กับทางช่อง 3 ที่ก่อนหน้านี้เรื่องดั่งดวงหฤทัยเนี่ยโดนฉะเรื่อง CG เนี่ยที่หลุดหรือ CG ไม่สมจริงเนี่ยค่อนข้างเยอะเรื่องพิภพหิมพานต์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะทำ CG ออกมาได้สมจริงนะสำหรับผมผมคิดว่ามันสมจริงเลยแหละนะครับโอเควันนี้จะมาอ่านเรื่องย่อกันแล้วก็จะไปวิเคราะห์ตัวอย่างให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่ามีฉากอะไรกันบ้างนะแต่ผมเห็นแบบตัวอย่างเนี่ยสับซอยฉากเยอะแยะมากมายเลยน่าจะพูดได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับไปอ่านเรื่องย่อก่อนที่จะไปพูดถึงแล้วก็ไปดูเกี่ยวกับภาพ CG ที่มันผมว่ามันสมจริงพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับโอเคเรื่องย่อของเรื่องพิภพหิมพานต์นะครับอ่ะลืมบอกไปนะครับผมว่าเรื่องนี้นะครับได้พระนางหลุยส์สกอตนะครับประกบคู่กับแยมมาธิรานะครับพิภพหิมพานต์เรื่องราวละครดราม่าแฟนตาซีเมื่อพิมพ์จะต้องเดินทางเข้าป่าไปในป่าหิมพานต์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหาอุรกมณีของวิเศษที่สามารถนำมาช่วยทรงยศพ่อบุญธรรมของเธอที่นอนป่วยอยู่โดยมีสุนทรและพัสสนสองพ่อลูกที่หวังจะครอบครองอุลกมณีไว้เองแต่การจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หนุ่มกฤษพลานหนุ่มลูกชายของพานินที่เคยเข้าไปและสามารถกลับออกมาได้พิมพ์จึงต้องออกตามหาเขาเพื่อพาเธอไปยังจุดหมายปลายทางในครั้งนี้โอเคอ่ะก็ตามเรื่องย่อเลยนะครับผมตัวของนางเอกเนี่ยต้องการที่จะเข้าป่าหิมพานต์นะครับเพื่อตามหาอุลกมณีเป็นของวิเศษนะครับที่จะนำมาช่วยพ่อของเธอที่เป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยที่นอนป่วยอยู่แต่ว่าอุลกมณีเนี่ยมีสุนทรกับลูกชายนะครับพัสสนก็ต้องการครอบครองอุลกมณีไว้ครอบครองเช่นเดียวกันซึ่งคนที่จะพาเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้นะครับผมก็มีแต่หนุ่มกิจนะครับผมที่เป็นพรานหนุ่มออกแนวแบบว่าสไตล์ bad bad หน่อยนะครับเป็นลูกชายของพานินเคยเข้าไปในป่าหิมพานต์มาแล้วนะครับผมตัวของพิมพ์เนี่ยเลยต้องตามหากฤษเพื่อที่จะให้เขานะครับผมพาไปยังป่าหิมพานต์โอเคเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ตัวอย่างกันดีกว่าเดี๋ยวจะหยิบยกเรื่องย่อเนี่ยไปปฏิปต่อกับในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนะครับผมเปิดมาก็จะเห็นเป็นภาพโบราณเกี่ยวกับป่าหิมพานต์ก่อน เป็นเนื้อร้องเอื้อนๆเหมือนแบบว่าในละครจักรๆวงศ์ๆอะนะในละครพื้นบ้านอะเอ้ยอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะพูดเนื้อหาเกี่ยวกับว่าป่าหิมพานต์มีความลึกลับนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ตัดมาในฉากที่ตัวนางเอกเนี่ยเหมือนนอนอยู่ในป่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเนี่ยเข้าไปป่าหิมพานต์แล้วต้องมานอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนแบบว่าต่างคนต่างตกมาในจุดแต่ละจุดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมเดานะครับ แล้วก็ตัดมาที่ฉากในโลกของเราปัจจุบันนะครับ เป็นฉากที่ตัวของนางเอกเนี่ยพิมพ์นะครับผมตามหากฤษจนเจอนะครับ แล้วกฤษก็บอกพิมพ์ว่าการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย ไม่ว่าคุณอยากจะออกเดทที่ไหนบอกผมมาได้เลยกฤษดาเชเบเลสยินดีให้บริการครับ แล้วตัวของพิมพ์เนี่ยก็บอกว่าป่าหิมพานต์จนกฤษเนี่ยตกใจนะครับผมแล้วก็พ่นไวน์ออกจากปากเลยขณะที่กำลังดื่มอยู่นะครับฉากต่อมาครับน่าจะเป็นฉากที่กฤษเนี่ยพาทุกคนเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มเห็น CG ของละครเรื่องนี้กันแล้วนะ เริ่มมีการใช้ CG เป็นดอกไม้ที่หล่นเป็นผีเสื้อหรือเป็นป่านะครับ ตรงนี้จะเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มมีฉากที่มันไม่น่าจะเป็นป่าจริงๆ และการเดินทางครั้งนี้นะครับผมเขาไม่ได้เดินทางไปกันแค่2คนนะครับ จะเห็นว่าในฉากเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่ร่วมเดินทางเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของพัสสนนะครับที่รับบทโดยต้าวริศนะครับผมเป็นลูกชายของสุนทรเนี่ยที่ต้องการครอบครองอุลกมณีเนี่ยไว้กับตัวเองด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าป่าหิมพานต์เป็นดินแดนลึกลับคู่ขนานกับโลกมนุษย์นะครับมีเนื้อที่ประมาณ 3,000 โยชน์และอุดมด้วยพืชพันธุ์แล้วก็มีสิงสารสัตว์แปลกๆที่น่าสำรวจอย่างยิ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นเสียงของพิมพ์ที่พูดคุยใครสักคนหนึ่งนะครับแต่พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าป่าหิมพานต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนในหนังสือที่เรียนมานะครับแล้วก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยตัดไปยังสัตว์ต่างๆนะครับผมที่อยู่ที่ป่าหิมพานต์แห่งนี้นะครับแล้วก็ตัดมาที่ฉากที่พิมพ์นะครับผมกำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดอะไรตัวใหญ่ๆอยู่นะครับซึ่งสัตว์ตัวนั้นเนี่ยดูคล้ายๆกับสัตว์โบราณหรือคล้ายๆกับพวกไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้นะแต่คือผมแคปภาพมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ลองไปดูในวิดีโอลองไปดูในตัวอย่างดูอันนี้คือเป็น CG ค่อนข้างที่จะเนียนเลยแหละนะตัวของพิมพ์เนี่ยกำลังวิ่งหนีอยู่ส่วนตัวของกริดนะครับผมก็พยายามวิ่งอยู่บนเนินเขาแล้วก็พยายามที่จะวิ่งไปช่วยพิมพ์นะครับตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับผมเป็นฉากที่กริดเนี่ยเหมือนวิ่งเข้าไปเอาอะไรข้างในปราสาทหินนะครับแล้วเขาเนี่ยก็หยิบออกมาพอถึงตอนที่เขาหยิบออกมาแล้วเนี่ยปราสาทหินนะครับผมกำลังจะถล่มตรงนี้เนี่ย CG ค่อนข้างดีเลยแบบสวยมากแต่ถ้าถามว่าลอยไหมก็ลอยเหมือนกันนะแล้วขณะที่กิจนะครับผมกำลังจะวิ่งออกจากปราสาทถ้ำนี้นะครับแล้วแผ่นดินตรงสะพานหินเนี่ยก็กำลังจะแตกกิจก็เลยวิ่งแล้วก็สไลด์ตัวแล้วปากถ้ำเนี่ยก็กำลังจะปิดลงมานะครับก็เลยสไลด์ตัวออกจากถ้ำไปได้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปหยิบอะไรมาตัวอย่างค่อนข้างที่จะบอกเยอะนะแต่รายละเอียดเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรนะตัดมาที่ฉากต่อมานะครับซึ่งแน่นอนว่าที่ป่าหิมพานต์นี้นะครับผมไม่ได้มีแค่สิงสารสัตว์แต่มีกลุ่มคนเหมือนเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่ถึงหน้าตาเขาเนี่ยจะ คล้ายๆกับสัตว์ก็ตามนะครับทำให้อาจจะดูไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา การที่มนุษย์เนี่ยเข้ามาในที่นี้อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย จะเห็นว่าจะมีฉากที่พระเอกนางเอกนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่มาด้วยกันเนี่ยเอาผ้าคลุมหัวเหมือนเป็นการพรางตัวไม่ให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าพวกเขาเป็นมนุษย์นะครับและนอกเหนือจากหลุยส์สกอตนะครับผมกับแยมนะครับคู่รองเนี่ยก็ยังมีนิ้งสรัญญานะครับที่รับบทเป็นมัสยาเป็นนักพฤกษศาสตร์สาวนะครับผมมาประกบคู่กับกระทิงขุนนรงค์นะครับรับบทเป็นจักรเป็นนายแพทย์หนุ่มนะครับมาเป็นคู่รองที่เดินทางมาด้วยอาจจะแบบว่านักพฤกษศาสตร์สาวเนี่ยมาเพื่อศึกษาส่วนตัวแพทย์หนุ่มเนี่ยอาจจะมาเพื่อเป็นแพทย์เพื่อดูแลคนที่เดินทางมาด้วยกันนะครับและนอกเหนือจากสิงสาราสัตว์และกลุ่มคนที่อยู่ที่ป่าหิมพานต์นี้นะครับเหมือนว่าจะมีวังอยู่ที่ป่าหิมพานต์นี้ด้วยนะครับเพราะว่าในตัวอย่างที่เราเห็นนะครับผมจะมีฉากของพี่เดี่ยวสุริยนต์นะครับที่รับบทเป็นเทพนรสิงห์นะครับเป็นเทพแห่งวิมานทองเชิงเขาไกรลาศนะครับก็คือวังปราสาทที่เราเห็นเนี่ยคือวิมานทองแห่งเขาไกรลาศนะครับผมตัวพี่เดี่ยวเนี่ยรับบทเป็นเทพนรสิงห์ซึ่งเขาเนี่ยเหมือนว่าจะมีอดีตที่ผูกพันกับตัวของแยมด้วยนะครับเพราะว่าจะมีฉากที่เขาทั้งคู่เนี่ยจูบกันอันนี้ไม่รู้ว่ายังไงคือตัวของแยมอันในอดีตชาติเนี่ยอาจจะเคยเป็นคู่ของเทพนรสิงห์มาก่อนหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือตัวของเทพนรสิงห์เนี่ยอาจจะตกหลุมรักมนุษย์อันนี้ก็เป็นไปได้หลายทางนะครับส่วนตัวของกฤษเนี่ยพอมาอยู่ในป่าหิมพานต์เนี่ยมันจะมีฉากที่เขานะครับผมแต่งตัวเหมือนนักรบเลยหรือว่าตอนที่เขาเป็นนายพรานที่อยู่ที่ป่าหิมพานต์เนี่ยเขาแต่งตัวแบบนี้ไม่รู้นะมีวิชาอาคมอะไรด้วยหรือเปล่าเพราะว่าที่แขนของเขาเนี่ยก็สักและการแต่งตัวการตะพายดาบของเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าแปลกๆไปนะครับมีฉากที่เขาต่อสู้อยู่กับนักฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแต่เขาถูกฟันแขนและก็ไม่เป็นอะไรเหมือนตัวของเขามีเหล็กไหลพอฟันแล้วก็เป้งอันนี้ต้องรอติดตามเหมือนกันยังไม่ทราบคำตอบนะครับและมีฉากต่อมานะครับผมเป็นฉากที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถือลูกแก้วกลมๆนะครับแล้วก็มีแสงสีแดงอันนี้น่าจะเป็นอุรกมณีหรือเปล่าของวิเศษที่จะเอามาช่วยพ่อของพิมพ์นะครับซึ่งในฉากเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสัดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฉากต่อสู้กันค่อนข้างมากเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเองหรือว่ากับเทพหรือกับพวกนักฆ่าในป่าหิมพานต์แห่งนี้นะครับแล้วก็จะให้เราเนี่ยได้เห็นถึงกลุ่มคนนะครับผมที่หน้าตาคล้ายๆกับสัตว์เนี่ยรวมถึงมีนางฟ้าด้วยคือในป่านี้นะครับผมมีหลายๆอย่างที่อยู่รวมกันที่โลกมนุษย์ของเราเนี่ยไม่มีนะครับและก่อนจบตัวอย่างนะครับผมก็จะเห็นว่าตัวของพิมพ์นะครับเขาเนี่ยน่าจะถูกสัตว์ที่เขาวิ่งหนีมาเนี่ยเกือบที่จะเจอมันกินแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับผมคือตอนนี้เนี่ยเป็น CG ปากแล้วก็ฟันเนี่ยใกล้มากๆผมว่ามันก็ดูสมจริงดีนะดูเหมือนหนังไดโนเสาร์ของต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะดูจริงๆเต็มๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนจริงแบบนี้ไหมแต่อันนี้ผมว่ามันดูโอเคดีอะคือเหมือนแบบพยายามเข้าใกล้ตัวของพิมพ์แล้วก็กำลังจะอ้าปากงับหัวนางเอกตายอ่ะไม่ใช่ล้อเล่นนะครับแล้วก็จบตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับอ่ะพิภพหิมพานต์ก็จะเห็นว่า ตัวฟอนต์พิภพหิมพานต์เนี่ยผมว่าออกแนวแบบว่าพวก Jurassic Park เหมือนกันนะแนวแบบว่าดิสนีย์อ่ะเหมือนแบบทำคล้ายๆกับพวกของดิสนีย์เหมือนกันนะมีทั้งชื่อไทยชื่อภาษาอังกฤษนี่ครับผม World of หิมพานต์เนี่ยแล้วก็ตอนจบแล้วก็มี coming soon นะครับ coming soon เนี่ยแบบเหมือน Jurassic Park มากๆเลยคล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้อะไรกับการที่ผมมาวิเคราะห์ตัวอย่างในวันนี้แต่ว่าถือว่าผมเอา CG สวยๆมาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับผมอาจจะพูดผิดพลาดไปบ้างไงก็ขออภัยด้วยกันเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะน่าถ่ายทำกันในป่าแล้วก็น่าจะใช้งบพอประมาณแหละกับพวกเรื่องของ CG นะครับก็ขอให้ทำออกมาดีมาแก้หน้าที่ผิดพลาดในดั่งดวงหฤทัยให้กับทางช่อง 3 หน่อยละกันนะครับเพราะว่าผมว่า CG เนี่ยดีเลยชอบชอบชอบนะฮะพวกคุณมีความคิดเห็นยังไงกับละครเรื่องนี้อยากดูไม่อยากดูลองคอมเมนต์กันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป